ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเราก็มาต่อนะคะ สูตรอ้อหวยลาวพัฒนานะคะสูตรของพ่อเฮงนะคะท่านผู้ชมโอ้เสียดายนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาของพ่อเฮงนะคะเป็นให้เด่นสอง เลขเพิ่นมีสี่ตัวนะคะขึ้นแต้มลงแต้มเนาะมันว่าเขางวดก่อนนี่ก็มีสองมันว่าเขาสองหนึ่ง เราก็จะมาดูนะคะว่าเลขเด่นนะคะหลัก หลักหน่วยนะคะหลักสิบสูตรของพ่อเฮงนะคะท่านผู้ชมเนาะ งวดที่ผ่านมาเข่าสองแหมโอ้เสียดายนะคะผู้ชมหนึ่งสองกับอ่ะสองสองเนาะมีสองตัว เราก็มารุ้นอ่ะดูนะคะว่า สูตรหวยของพ่อเฮงงวดนี้ที่จะเป็นชุดเต็มนะคะแล้วก็ มีแนวทางมาด้วยนะคะของเซียนใหม่นะคะให้หกตัวเด่นๆเน้นๆนะคะ เข้าเห็ดสูตรของพ่อเฮงก่อนเนาะนะคะ สูตรของพ่อเฮงนะคะ ผลออก อ่า สองหนึ่งสามสี่นะคะ ห้าหลักสิบหลักหน่วยกันเนาะนะคะท่านผู้ชม ฉันตัวเล็กๆกัน อันนี้หลักหน่วยนะคะ อืม สงสัยงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะสูตรของพ่อเพิ่นจะจะเป็นชุดเต็มนะคะ อันนี้คือตัวเด่นหนึ่งกับเก้านะคะ เลขเพิ่นสงสัยงวดนี้จะเป็นชุดเต็มเนาะนะคะเราก็มาคัดออกเหลือหก เหลือหกคู่เน้นๆเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมเนาะ เหลือหกคู่เน้นๆเด่นๆเหมือนเดิมนะคะ เก้าสาม เก้าเจ็ดนะคะเก้าสี่ เดี๋ยวแอดจะมาคัดออกเหลือหกหกคู่เด่นๆนะคะเหลือก็ก็เป็นหมายถึงว่าเหลืออยู่หกคู่เด่นเหมือนเดิมเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางสูตรของพ่อเฮงหลักหน่วยหลักสิบนะคะอันนี้เป็นหลักสิบ สิบมีหนึ่งกับสามมีหนึ่งมีสามมีเก้านะคะ หน่วยมีเจ็ดบางครั้งก็สลับกันนะคะ วันที่ผ่านมาก็เสียดายเนาะนะคะผู้ชมเนาะขึ้นแต้มลงแต้มเนาะค่ะ วันที่นี้คันเลขคนเหลือหน่อยคันคันเลขสูตรพ่อเหลือหน่อยแบบนี้เขาต้องขึ้นแต้มลงแต้มเหมือนเหมือนสองงวดที่ผ่านมานะคะอันนี้ก็ขึ้นแต้มคือกันลงแต้ม สามสามนะคะแล้วก็สามหก อันนี้ชุดเต็มนะคะชุดเต็มเลยงวดนี้นะคะ แต่เขาหันมาชุดเต็มตาเลขสูตรของพ่อกับเขาคือเก่าเด้อนะคะท่านผู้ชม สูตรของพ่อเฮงนะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่นะคะ นี่แหละนะคะ สูตรของพ่อเฮงนะคะท่านผู้ชมเนาะก็จะมี อ่าเด่นวิ่งนะคะวิ่งวิ่งรูดของเพิ่นก็จะมีอยู่สามตัว แต่จะเหลืออยู่หนึ่งกับเก้านะคะ วิ่งรูดนะคะมีหนึ่งนะคะ มีสามเนาะเดี๋ยวเราเข้ามาคัดออกเนาะคะมีเก้า นะคะ อืม สามนี่ก็รอลุ้นเบิ่งเนาะว่าสามจะมาบ่สามสามติด เกือบทุกงวดไหมนะคะท่านผู้ชมเนาะ สงสัยเลขสามบ่ไปเนาะ อ่างวดนี้นะคะก็จะมีเลขเด่นอยู่นี่แหละท่านผู้ชมนะคะ เตียนมินตีตารางไว้นี่นะคะส่วนมากจะมาแถบนี้ล่ะ เนี่ย แถบนี้นะคะ อ่าส่วนส่วนฝั่งนี้นะคะส่วนมากฝั่งนี้จะบ่ค่อยมา ถ้าเกิดมากกันนานๆนะคะจะมาก็จะมีเป็นหลักของมันอยู่หลักเก่านะคะมีเก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าสี่ สามนะคะก็จะมีสามสามสามสี่ สามเจ็ดนะคะแล้วก็ สามสามเจ็ดสามสี่เนาะ หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ เขาก็จะมาเน้นๆอยู่ฟังที่อ่าแอดมินตีตารางให้นะคะเพราะว่าสูตรของของพอเพิ่นเพิ่นให้เอาฟังนี่เนาะนะคะสูตรของพ่อเฮงนะคะ เลขเด่นของเพิ่นก็จะมีเสียละเอาตามที่อ่าพ่อใหญ่เพิ่นให้มาเนาะ เนี่ยเป็นเด่นนะคะ มีเด่นเก้าสามสามสามหนึ่งสาม เก้าหกสามหกหนึ่งหกอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวเด่นเหมือนกันแต่ว่าเด่นก็จะเป็นฝั่งนี้เนาะนะคะ เป็นเหลืออยู่หกคู่เด่นเน้นๆนะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านเนาะ เราก็ดูเป็นแนวทางไปก่อนว่าเลขเด่นนะคะของแต่ละเซียนจะมา และแอดมินก็จะไปสรุปอีกที่นึงเนาะนะคะผู้ชมเพราะว่าเลขเลขของแอดมาเจ็ด มาเจ็ดกับแปดได้หวดนี่แต่ว่าเลขของอีพอเพิ่นมาเพิ่นก็มาเจ็ดอยู่แต่ว่าเจ็ดเพิ่นบ่อยู่หลักน้อยของผู้ขาบ่อยู่หลักสิบประมาณนี้เนาะก็จะมีเก้าเจ็ด เก้าสี่นะคะอีกแต่เกิดว่านี่นี่อีตายนี่นี่นี่เน้นเน้นอีกตัวนึงก็คือเก้านี่แหละถ้าเกิดชอบหลักเก้าเนาะก็มีเก้า ถ้าเกิดเราชอบหลักเก้าก็เอาเก้ามาเลยนะคะเก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าสี่นะคะ ถ้าเกิดเราชื่นชอบว่าเลขกันมาหลักใดนะเราก็เอาตามหลักเนาะนะคะ ส่วนแนวทางนะคะมีอีกหนึ่งแนวทางของเซียนใหม่นะคะผู้ชมเซียนแม่นเลขวิ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เด่นหกร่องร่องอย่างเนาะแต่ว่ามาเขาของเซียนทวัดเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะมาเบิ่งก่อนของของของเซียนใหม่กับเขาก็เลขเด่นนะคะ หวยลาวเซียนใหม่นี่ใช่ละหวยลาวเซียนใหม่เด่นหกรองสี่นะคะเจาะหกหนึ่งนี่อันนี้ของเซียนใหม่ โอ้ยไม่ใช่อันนี้สรุปนะคะอันนี้เป็นชุดสรุป ของเซียนใหม่มันเจาะหกหนึ่งนะคะ ของเซียนทวัดมาแม่นนะท่านผู้ชม นี่ของเซียนทวัดนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว อันนี้หวยลาวพัฒนานะคะงวดที่ผ่านมาของเซียนทวัดให้สองเก้า สองหนึ่งสี่เก้าสี่หนึ่งนะคะมีแค่ สี่คู่เด่นเน้นๆเท่านั้นนะคะเราก็มารอรุ้นตามต่องวดเนาะนะคะของเซียนใหม่นะคะของเซียนใหม่เอาไปเบิ่งแต่ละเซียนก่อนผ่านมาก่อน ของเซียนใหม่หกหนึ่งหกแปดนะคะอุ้ยเพิ่นให้เลขสี่ตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะเลขเขาน้อยหน่อยตัว แล้วนี่ของเซียนใหม่นะคะของของเซียนใหม่ก่อนเลยนะคะ เซียนใหม่นะคะเพิ่นให้วิ่งรูดนะคะวิ่งรูดน้อยตัวมากนะคะ วิ่งเจ็ดนะคะวิ่งรูดเจ็ดนะคะรอง อ่ารองสองนะคะ เพิ่นให้เลขหน่อยตัวนะคะเพิ่นให้มาซ้ำ นี่นะคะผู้ชมเซียนใหม่นะคะให้มาที่ วิ่งรูดเจ็ดนะคะมีเจ็ดแปดเจ็ดสองสามสองและสองสอง อ้าวแปลกๆนะคะผู้ชมเนาะนะคะเราก็ดูเป็นแนวทางนะคะผู้ชมเนาะว่าของแต่ละเซียนนะคะคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าของเป็นของพ่อเฮงก็มีเจ็ดอยู่นะคะอ่ะอันนี้ของเซียนใหม่นะคะวิ่งรูดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดสองสามสองสองสองนะคะมีสี่คู่เด่นชอบเซียนใหม่กะอ่าเบิ่งเป็นแนวทางไว้นะคะผู้ชมเอาสองเซียนเลยเนาะเพราะว่า ทำหลายคลิปมันก็จะเมื่อยเบิ่งไปแต่ละคลิปเนาะนะคะจะเอาเซียนมาร่วมกันเลยเนาะ จะไปสรุปโค้งสุดท้ายอีกทีนึงเด้อนะคะท่านผู้ชมว่าของเซียนรอตะเซียนใบนะคะ ว่าเลขแนวทางคนไหมา งวดนี้เด่นวิ่งของเซียนใหม่นะคะวิ่งเจ็ดเด้อนะคะเชฟหน้าจอไปก่อนของเซียนใหม่ เลขไม่เยอะนะคะให้เจ็ด แปด เจ็ด สอง สาม สองและสอง สอง สี่คู่เด่นเน้นๆนะคะ ส่วนของพ่อเฮงนะคะค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมเนาะ นะคะ อ่าก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อนะคะเอื้อยเขียวพารวยนะคะที่กดเบิ่งกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เด้อนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมนะคะเงินเต็มกระเป๋าอันต่ำคือเก่าละท่านผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะนะคะ จะไปหาเลขเลขหลัก หลักสิบ หน่วยสิบนะคะ งวดนี้ของเรามาเลขสามก็เลขเก่าก็มาสามเก่าเก่าสามเอาท่านผู้ชมเลขพ่อเฮงเนาะ อ่ะนะคะสวัสดีค่ะนะคะ